ชายยอดชายเป็นแบบนี้
โอ้โห
เบาเหมือนวัยรุ่น
เห็นไหมเห็นไหม
เยอะ
จริงๆ
หิน
กับ
ยอด
อะไรจะแข็งกว่ากัน
พลังช้าง เยี่ยมไหม
เ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แข็งแกร่งปานนั้น
เหมือนไม่ได้หิ้วอะไรเลย
โอ้พลังช้างสารโอ้โห
โอ้โหจะทำอะไร
หน้า หนักมากเลย
โอ้
จะตายตายยอด
ตายจริงๆนะเนี่ยนะ
เออ
เห็นไหมนี่แหละยอดชายที่ข้าพูดถึงละมาถึงยุคสมัยต้าชิงอย่างเราเราใครอยากแกร่งเท่ากับเล่าอายมันไม่ใช่เรื่องยากเลยตระกูลของข้าเป็นหมอมาสี่รุ่น
แค่ยืนยังเซเลยเจ้าอ่ะ อื
มีวิธีทำให้ช่วงล่างของผู้ชายทุกคนแกร่งขึ้นได้
ม ต้องปรับสมรรถนะกันหน่อย
น่าสนใจนะอยากได้
ซื้อให้ผัวค่ะซื้อให้ผัวสิ
ขอแค่ซื้อยาสูตรลับเฉพาะนี้ไป
ดังสิ
กินติดกันสิบวันเจ้าก็จะมีพลังที่แข็งแกร่ง
จัดไปปรนเปรอสักหนึ่งชุด
เหมือนกับเล่าอายเลยนะ
โอ้ย
เอาไปเอาไป เอาไปเลย
นี่พ่อมันพ่อมัน
เอาเอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันนะ
พ่อมันเข้าไป โง่อยู่เนี่ยแหละ
ได้ทุกคนได้ทุกคนไม่ต้องรีบ
แหมรุมกันใหญ่เลยนะเขารู้หมดว่าเล็ก
จัดเร็วๆจ้าเร็วๆ
ว้าว อย่ารังแกชาวบ้านไม่มีการศึกษาสิแก่งเหมือนเล่าอายดีตรงไหนการสุดท้ายโดนห้าไม้แยกร่าง
เอ๊ะคุณชายท่านนี้มีความคิดที่แตกต่างเหรอ
นับแต่โบราณกาลมีแต่ปลาไข่ใส่ก้อนหินไม่มีหรอกเอาหินปาไข่ เจ้าค้าขายยาปลอมเป็นสิ่งที่ทุเรศมากถ้ามีคนตายขึ้นมาไม่กลัวลูกชายไม่มีกระจูเหรอ
ข้าว่าเจ้ายังบริสุทธิ์อยู่ ไม่มีโอกาสใช้สูตรลับของข้าระบายกับผู้หญิงก็เลยมาเอะอะโวยวายกับข้าข้าพูดถูกไหมทุกคน
นั่นน่ะสิ
โอ้โห
เออเออเออ
ไม่ต้องลองข้าก็รู้ว่าเจ้าขายยาปลอมนี่เจ้ามั่นใจขนาดเนี้ยกล้าเดิมพันไหม
ได้เริ่มพันอะไร
นี่
เอาแล้วสนุกและสนุกและ
ถ้าข้าพิสูจน์ว่าเขาขายยาปลอมเงินทั้งหมดนี่ต้องเป็นของข้าตกลงไหม
แล้วถ้าข้าพิสูจน์ได้ว่ายาเป็นของจริงเจ้าจะ
ได้ไม่มีปัญหาอาจิวเอามาห้าตำลึงสิ เอามานะ
ไหนยังไง
เดี๋ยวได้คืน นี่ไงห้าตำลึงเนี่ย ซื้อยาปลอมเจ้าสิบชุดตกลงไหม
ได้เลย
โอ้โหเอาไปตั้งสิบชุดโหใจหรือเปล่า
ลองปุ๊บรู้ปั๊บเลย
อีกสิบวันเจ้ามาถอดกางเกงตรงนี้นะพ่อแม่พี่น้องจะมาพิสูจน์กันตรงนี้
ใจเปล่า
ไม่ต้องถึงสิบวัน
เลย
โอ้โห
เขาจะพิสูจน์ให้เราดู
เป็นไง สำลัก
เมื่อกี้เขาบอกว่ายาปลอมสิบชุดห้อยของหนักได้พันชั่ง
เออ
ตอนเนี้ยกินไปแล้วหนึ่งเม็ดเขาว่าน่าจะห้อยได้สักสิบชั่งละมั้งลองหน่อยสิห้อยสิห้อยเลยเอ้า
อ่าลองสิลองสิอืมดูสิ โอ้โห
โอ้ย
อ้าวน้ำลงไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้
เป็นไง
หินแตก
เออ
อ้าว
โอ้โหแหมดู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 
หินก้อน หลอก
เนี่ย
หลอก
เฮ้ย
ลวงกัน
ไปเถอะหนีเร็ว
ฉันได้
ไปเลยนะไปใหญ่ข้าเห็น
เหรอ
หลอกกันได้ยังไงเนี่ย
นี่นี่นี่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนี่มันของปลอมนี่ฮะ
เป็นไง
โอ้โห
ลองดูสิ
ของปลอม
โอ้
โอ้โหหน้าเขียว
ย
นี่
จุกอยู่นะ
นี่เป็นไงไม่เห็นเจ็บเลย
ยัง
เออของปลอมตามไปเลยไป
เอาเขาหลอก
ไปไปเร็ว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 
เขาหลอกหลอก
ชีวิต
มี
มีหวัง
ข้าบอกแล้วได้คืนแน่ไปเร็ว
ตาม
如今这世间有本事，没有几多。